สวัสดีครับ วันนี้มารีวิวนะครับ KAWASAKI นะครับผม Ninja สามร้อยนะฮะ คันนี้สวยมากนะครับผม แต่งมาหล่อๆเลย พร้อมใช้งานนะครับ ทางร้านตรวจเช็ค service ให้หมดแล้วนะครับ มีท้ายสั้นนะฮะ ท่อนะครับ ท่อแต่งนะครับ ท่อกระป๋องนะฮะ ยางหน้าหลังดอกเต็มๆเลย ชุดสีสวยนะครับ เป็นสีส้มดำนะฮะ เดิมๆอาจจะเป็นรอยขีดข่วนบ้างนะครับ ตามการใช้งานทั่วไปนะครับเล็กๆน้อยๆนะฮะ ใส่ด้านหน้านะครับ เป็นชุดครอบไฟหน้าแต่งนะฮะ พร้อมชิลนะครับ หล่อๆเลย เอ บี เอส ใช้งานได้ครบนะครับผม พร้อมใช้เลย เครื่องยนต์ดีนะครับ ทางร้านตรวจเช็ค service ให้หมดแล้วนะครับ ดูเลขไมล์นะฮะ คันนี้เลขไมล์อยู่ สามหมื่นสองพัน โลนะครับผม เครื่องยนต์ดีนะครับผม ไม่มีดังไม่มีควันนะฮะ พร้อมใช้งานเลย ขับขี่ดีมากคันนี้ โดยรวมนะครับ รถสะอาดมาก คันนี้นะครับผมเปิดขายนะครับ ราคาเงินสดนะฮะ อยู่ที่ หกหมื่นห้าพัน บาทนะครับ มีพร้อมเล่มเอกสารครบเลย ใครสนใจนะครับผมผ่อนดาวน์นะฮะ คันนี้เริ่มต้นออกรถฟรีดาวน์นะครับ ใครสนใจก็ติดต่อมาด้านบนได้เลยครับ